กราบสวัสดีพี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง มาสวนครับ มาสวนวันนี้ สวนหน่อไร่ มากับน้องคอเซ็นเตอร์ บรรยากาศดีเด้อ ดูบรรยากาศรอบๆ สวนนี่ นี่ สวยดีครับ สวยดี เอา พามาดูหน่อไม้ พร้อมจะทำหน่อดองแล้ว เออ ไม่ใช่หน่อดอง หน่อไม้อัดครับ นี่ ออกกันเยอะแล้วนะ กำลังแมนเซาะสองเลย หน่อไม้ไร้คาย มีอยู่เหมือนกันคายเล็กๆ น้อยๆ ที่อื่นเขายาวหมดแล้ว ที่บ้านผมนี่กำลังออก กำลังแมน กำลังปูด กำลังแมนอยู่ มีบางหน่อก็สูงใหญ่แล้วล่ะ นี่ หอมเอาไปอัดได้แล้วเนาะ ปีนี้จะอัดไว้ขาย ช่วงสงกรานต์นั่นแหละ ช่วงปีใหม่ ปีใหม่เมียงนะ พูดไทยมั่ง กลางมั่ง เมียงมั่งเนาะ สูนกั๋น นี่ หน่อนี้เป็นชนิดคาย มีคาย หน่อไร่ชนิดนี้มันจะมีกาย ด้านนี้จะเป็นหน่อไร่ที่มีคายเยอะ เนี่ย ตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่ กำลังหาแมน โผล่ดินมาแล้ว เอ้ย คุณคอจะพาผมไปชมอะไรครับ คุณคอเซ็นเตอร์ ผอมนะ ช่วงนี้โดนกัด ทุกคน เสียงนก เสียงนกกระปูดร้องมา เขาว่าเห็ดน้ำเต้าปลวกนี่ ราคาแพง แถวนี้มีจอมปลวก ไม่รู้หาไม่เป็น กิโลละ 1,000 บาท เดี๋ยวไปข้างล่างนะ แถวนี้มันเพิ่งออกเนี่ยนะ ออกเยอะแล้วทุกคน ออกเยอะแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้มันต้องล้างแบบขัดล้างแบบให้มันสะอาดเลยนะ หน่อ นี่ โอ้โห แถวนี้เยอะอยู่นะ กำลังออกกำลังแมนก็มี รู้สึกว่าจะมีคนหักเยอะอยู่ นี่ โอ้ เยอะนะ แถวนี้ออกเยอะ ถ้าอัดใส่ถุงนี่ผมว่าจะง่ายกว่านะ ถ้าใส่ปี๊บนี่มันต้องใช้หน่อจำนวนเยอะ จอมโพลนจอมปลวก นี่ถ้าเป็นอีสานเขาเรียกว่าจอมโพลน จอมปลวก แต่ถ้าภาษาเหนือบ้านผมเนี่ยเรียกว่า หัวปวก นี่นะ หัวปวก หัวปวกควายสี ช่วงนี้ฝนหยุดตกมาหลายวันก็เข้ามาสวนก็ร่มรื่น แล้วก็ยุงก็ไม่ค่อยจะเยอะเกิน แต่ก็มีอยู่ยุงนะ นี่มันขุยด้วงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ด้วงกว่าง กว่างงอ กว่างขอนะ พอได้สักถุงสองถุงนี่ละมั้ง หน่อไม้อะ มันก็เริ่มออกเรื่อยๆแหละ เนี่ยตรงเนี้ย หน่อเนี้ย กอนี่ไม่มีคาย นี่นะ จะสวยนะ กอนี้ อยากได้พันธุ์ชนิดนี้เยอะๆนะ มันไม่มีคายดิ สวยด้วย ขาวเลย มันเป็นชนิดพันธุ์ของหน่อมันนะ เนี่ย โอ้ย ถ้าอยากได้ปลูก อยากหน่อไม้ชนิดนี้แหละ เนี่ย จะไม่ค่อยมีคายเยอะ ออกมามันจะสวยงาม หางจี้ซองเลย หางนี่จี้ซองเลยครับ ไหนหมอ ไอ้ห่าปวดหัวเข่าเนี่ยนะ เขาว่ากันนะ คนเมียงเรียกไอ้ห่าปวดหัวเข่า อันนี้ใหญ่เนี่ย มีคาย กิ๋นหน่อไร่แหมแล้วบ่เฮ้ยนะ เขาว่า เจ็บหัวเข่า ก็พูดไปงั้นแหละ นี่ยิ่งใหญ่เลยนะ โอ้โห ใหญ่ เท่าอะไรดี เท่าแขนมั้ง ใหญ่ดี